ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงนะครับ พระพุทธนะครับ บัวคว่ำบัวหงายปางสมาธินะครับ เป็นพระเนื้อผงดินเผานะครับ สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ โดยพระลูกศิษย์นะครับของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ เพิ่นได้สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ให้หลวงปู่ฝั้นนะครับนะครับ เพิ่นได้อธิษฐานจิตครับพี่น้องนะครับ อธิษฐานจิตนะครับนะครับ พิมพ์ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่น้องมันจะมีพิมพ์เล็กอีกนะครับ เป็นพระพุทธปางสมาธิบัวคว่ำบัวหงายครับ พระลูกศิษย์นะครับ ของหลวงปู่ฝั้นเพิ่นเป็นคนสร้างขึ้นนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เพิ่นมาซอยเฮ็ดถนนนะครับ เข้าวัดถ้ำขามอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นพิมพ์เล็กครับนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ ปางสมาธินะครับ บัวคว่ำบัวหงายนะครับนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผานะครับนะครับ จุดเด่นของพระองค์นี้ก็คือสีนะครับ สีมีสีชมพูนะครับ น่าจะเกิดจากแร่นะครับ ที่อยู่ในองค์พระนะครับ พี่น้องมาเบิ้งเบิ้งด้านหลังครับเนี่ยด้านหลังองค์พระนะครับ จะมีสีชมพูปนอยู่นะครับ น่าจะเป็นเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่นะครับ เพราะว่าวัดนะครับที่หลวงปู่ฝั้นเพิ่นเพิ่นจำวัดสร้างวัดตอนแรกนะก็คือวัดป่าอุดมสมพรนะครับอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วเพิ่นก็ไปสร้างวัดถ้ำขามนะครับอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ มีเรื่องเล่าว่านะครับ พระองค์นี้นะครับ ตอนที่แจกจ่ายนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนะครับ ที่ซอยกันสร้างถนนนะครับ เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่รอรอปชเพิ่นกะทำการระเบิดถนนนะครับ นะครับระเบิดถนน ระเบิดหินนะพี่น้องนะครับระเบิดหิน นะครับช่วงที่ที่ขึ้นไปวัดถ้ำขามนะครับ นะครับปรากฏว่ากดระเบิดยังไงนะครับ ก็ระเบิดบ่ทำงานครับพี่น้องนะครับระเบิดบ่ทำงานนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยไปเห็นเสือตัวหนึ่ง ห้อยอยู่เหนือระเบิดครับนะครับก็เลยไปเบิ่งอยู่ในเสือตัวนั้น ปรากฏว่ามี นะครับ พระพุทธ พิมพ์สมาธิ นะครับบัวคว่ำบัวหงายอยู่ในกระเป๋าเสือครับพี่น้องนะครับ เรื่องนี้ก็เลยเป็นที่ นะครับกล่าว ถึงอย่าง มากมายพี่น้องพระองค์นี้ก็เลยได้ชื่อ นะครับที่เขาเรียกกันก็คือพระผง นะครับระเบิดด้านนะครับพี่น้องเนี่ยพระผงดินระเบิดหรือพระผง ระเบิดด้านนะครับ นะครับก็เลย จุดก็เลยได้ซื้อ นะครับพระผง ระเบิดด้านมาตั้งแต่นั้นมานะครับ เรื่องราวของหลวงปู่ฝั้นขออนุญาตนำประวัติของท่านมาเล่าสู่พี่น้องฟัง สั้นๆนะพี่น้องเนาะนะครับ หลวงปู่ฝั้นท่านเกิดที่ นะครับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเมื่อปีพศ สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับยี่สิบ สิงหาคมนะครับ นะครับ หลวงปู่ฝั้นนะครับอาจาโรนะครับ ท่านเกิดเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับเพิ่นก็ได้ อุปสมบทนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ครับพี่น้องนะครับ นะครับได้จำพรรษาอยู่ที่วัด โพนทองอำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ นะครับหลังจากนั้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ หลวงปู่ฝั้น เพิ่นได้มา กราบเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับก็เลยทำการเปลี่ยน นะครับ มาเป็นธรรมยุตกนิกายในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับนะครับ นะครับหลวงปู่ฝั้นท่านก็ได้ธุดงค์นะครับไป ที่ต่างๆนะครับไปที่ต่างๆนะครับ ท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นะครับวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ปู่ฝั้นท่านได้มา สร้างวัดป่าอุดม สมพรนะครับ ครับหลวงปู่หลวงปู่ฝั้นท่านได้มาสร้าง นะครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับ นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ได้ไปสร้างนะครับ สร้างวัดถ้ำขามอีกนะครับ อยู่อำเภอพนา นิคมนะครับ คือกันนะครับ อยู่นี่ตอนที่เพิ่นไปสร้าง วัดใหม่ๆนะพี่น้องนะครับ ชาวบ้านเพิ่นว่ามีเสือแม่ลูกอ่อนอยู่ครับพี่น้องนะครับ เป็นเรื่องแปลกมากนะครับ หลังจากที่หลวงปู่ฝั้นท่านขึ้นไปจำพรรษาอยู่ปรากฏว่าเสือแม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง ก็ได้ย้ายอพยพออกจากถ้ำไปนะพี่น้องเป็นที่นะครับ โจทย์จัน เล่าขานนะครับ เรื่องนี้ นะครับมานะครับ นะครับ เมื่อปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ นะครับ หลวงปู่ฝั้นท่านอาพาธครับเพิ่นก็เลย นะครับ ได้ย้ายจากวัดถ้ำขามมาพำนักอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพร นะครับ นะครับ หลวงปู่ฝั้นเพิ่น มรณภาพนะครับ ใน เดือนมกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับนะครับ มรณภาพ ครับ หลวงปู่ฝั้นมรณภาพในในเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีพระราชทาน เพลิงศพนะครับ หลวงปู่ฝั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีการสร้างเจดีย์ของหลวงปู่ฝั้นอยู่ที่ วัดป่าอุดมสมพรนะครับ นะครับ ขอกล่าวถึงวัดถ้ำขามอีกนิดนึงนะครับ วัดถ้ำขามนี่ นะครับ นะครับ มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่เทศด้วยกันนะครับ หลวงปู่เทศท่านก็ได้มาจำพรรษา อยู่ที่วัดถ้ำขามนี่ครับนะครับ แล้วก็มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่วัดถ้ำขามนี่นะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของ นะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตคือกันคือกันนะครับ หลวงปู่เทศเทศรังสีเนี่ยเพิ่นไปสร้าง วัดหินหมากเป้งนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ แต่ช่วงมรณภาพนี่เพิ่นมรณภาพอยู่ที่วัดถ้ำขามนะครับ อำเภอพนานิคม จังหวัด สกลนครนะครับ แต่ตอน พิธีพระราชทานเพลิงศพนั้นไปจัดอยู่ที่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ นะครับ จังหวัด หนองหนองคายนะครับนะครับ นะครับ หลักธรรมของหลวงปู่ฝั้นท่านให้นะครับ พิจารณานะครับ ทานศีลบารมีนะครับ เพื่อนให้ นะครับ เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะครับ เรื่องสตินะครับ ให้ต่อสู้กับนะครับ พญา ยมทูตนะครับ ตอนสุดท้ายวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนะครับ ให้ตั้งสมาธิสติให้ดี ให้ไปอยู่ในทางที่ดีนะครับ พี่น้องนะครับ ทางทางที่ดีนะครับ นะครับ อายุ ของ หลวงปู่ฝั้นนะครับ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ พรรษานะครับห้าสิบเจ็ดปีนะครับ พี่น้องนะครับมรณภาพ ในปีสองพัน ห้าร้อยยี่สิบนะครับ พระราชทานเพลิง ศพนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนะครับ หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ พระเครื่องของท่าน มีพระพุทธคุณมากมายครับพี่น้องนะครับ นะครับ สามารถศึกษาได้จากหนังสือนะครับนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ซึ่งเพิ่นจะนับเป็นรุ่นเลยพี่น้องนะครับ มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ พี่น้องนะครับเฮ็ดไว้นะครับ สำหรับพระผงที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับคือ นะครับ พระพุทธปางสมาธิ นะครับ บัว คว่ำบัวหงายนะครับ พี่น้องพิมพ์ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับ จะมีพิมพ์เล็กอีกนะพี่น้องจุดเด่นของพระ เนื้อผง นะครับ องค์นี้ก็คือนะครับ สีวรรณะขององค์พระเนี่ยจะมีสีชมพู ซึ่งเกิดจากเม็ดแร่นะครับ พี่น้องให้พี่น้องเบื้องเบื้องด้านหลังครับเนี่ย นะครับ จะเป็น เม็ดแร่นะครับ เป็นเม็ดแร่สีชมพูนะครับนะครับ นะครับ ปาฏิหาริย์ของพระ รุ่นนี้นะครับนะครับ ก็คือช่วงที่ทำถนน นะครับ เข้าวัดถ้ำขามนะครับ เจ้าหน้าที่รปชทำการระเบิดหินนะครับ ปรากฏว่ากดระเบิดเท่าไหร่นะครับ ระเบิดก็บ่ทำงานนะครับ จนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งต้องไปเบิ่งว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับ ปรากฏว่านะครับ บริเวณเหนือระเบิดนั้นนะครับ มี นะครับ มีเสื่อแขวนไว้ตัวหนึ่งนะครับ ภายในเสื้อนะครับ มีพระ นะครับ องค์นี้รุ่นนี้นะครับ พี่น้องอยู่ในเสื่อนะครับ ชาวบ้านก็เลยเรื่องลือกันว่าเกิดจาก อภินิหารนะครับ บารมีของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรครับพี่น้อง หลวงปู่ฝั้นนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ตอนนั้น มีการทิ้งระเบิดนะครับ บริเวณอำเภอ พนานิคมนะครับ บริเวณภูพานนะครับ นะครับ หลวงปู่ฝั้นเนี่ยจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ที่บอกลูกลูกศิษย์ พระเนียนอยู่ในวัดนี้นะครับ ล่วงหน้านะครับ ว่าจะมีระเบิดมาทิ้งระเบิดนะครับ นะครับ ทุกครั้งนะครับ พี่น้องนะครับหลวงปู่ฝั้นเนี่ยนะครับ เหมือนท่านมีญาณวิเศษนะครับ พี่น้องเพิ่นที่บอกลูกศิษย์นะครับ ให้หลบเข้าหาที่กำบังทำกิจวัตรนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่น้องนะครับ ปรากฏว่าระเบิดนะครับครับกลับมาทิ้งอยู่บริเวณวัดบริเวณภูพานอีหลีครับพี่น้องนะครับนะครับกลับมาได้รับ บาดเจ็บล้มตายกันนะครับ เพราะว่าบารมีของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับวันนี้ก็เลยนำนะครับ เรื่องราวนำพระเครื่องของหลวงปู่ฝั้นนะครับ อาจาโรนะครับ พระผงดินระเบิดนะครับ พระพุทธปางสมาธิบัวคว่ำบัวหงายมาให้พี่น้องเบิ้งนะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ